เขาอยากเจอคุณอีกไหม แน่นอนว่าอยากเจอเพราะคุณคือแสงสว่างของเขานะคะ เขาเองก็ยังมีความแอบรักแอบชอบคุณอยู่ คุณมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขานะคะ แต่ช่วงนี้มันเหนื่อยเนาะ เหนื่อยตรงที่ว่าเขาก็ทำงานคุณก็ทำงานเลย อาจจะยังไม่ได้เจอกัน แต่เขาอยากเจอคุณนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่ง และเขาพยายามสื่อสารค่ะผ่านคุณหรือพยายามสื่อสารบอกคุณทางความฝันก็ได้นะ แต่เราไม่รู้ว่าเออคุณสื่อสารกันได้ไหม แต่เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาอยากเจอคุณ คุณมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาลืมไม่ได้ ตัดไม่ได้ มันเป็นพันธนาการที่แบบรู้สึกคิดถึงตลอดนะคะ เนี่ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณนิ่งๆ แต่ในความนิ่งของคุณมันดู มันดูน่าสนใจ มันดูน่าเข้าหา มันดูน่าค้นคว้านะคะ เขาอยากเจอคุณแน่นอนนะคะ อยากเจอคุณมากๆ ถ้ามีโอกาสเจอคุณได้เนี่ยเขาเขาก็จะรีบมาทันที หรือว่าถ้ามีโอกาสจริงๆ เขาจะรีบ เขาแบบว่าเขาก็คงรู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ได้เจอคุณนะคะ ถ้าเจอแล้วเขาจะพูดกับคุณว่าอย่างไร เหนื่อยไหม อาจจะเห็นคุณทำงานเยอะ หรือเหนื่อยไหมกับเขา เหนื่อยไหมที่แบบทุ่มเทกับเขา เหนื่อยไหมที่รอเขา หรือ คุณเป็นยังไงบ้าง คุณสบายดีไหม คุณ คุณยังรักเขาอยู่ไหม คุณยังอยากให้ความรักเขาไหม และเขารักคุณ คุณยังต้องการความรักจากเขาหรือเปล่า ถ้าเขาบอกว่าเขารักคุณ ถ้าเขาสารภาพรักคุณ ถ้าเขาเดินมาบอกว่ารักคุณเนี่ย คุณจะให้โอกาสไหม คุณจะยังต้องการไปต่อด้วยกันไหม อ่ะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะพูด อยากจะบอกคุณ อ่ะ เขาจะ แล้วเขาจะทำไหมคะ ถ้ามีโอกาสจริงๆ เขาจะทำไหม ทำนะ เขาพร้อมชัดเจนแล้ว ถ้าเขาเจอคุณ เขาบอก เขาลุย เขาแบบสู้เลย เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเสียเวลามามากพอแล้ว ถ้าปล่อยให้คุณหลุดมืออีก หรือถ้าเจอกันคราวนี้ ไม่รู้จะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ เจอกันอีกในคราวนี้ ไม่รู้ว่าจะเจอกันอีกเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้คุณเดินผ่านไปหรือหลุดมือไปเนี่ย ไม่มีโอกาสได้คุยกันอีกแน่นอน หรือว่าไม่รู้ว่าจะได้คุยกันไหม ต้องตีว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้เจอกันอีก ไอ้คันจะเชื่อว่าเป็นเนื้อคู่กันก็ต้องได้เจอกันสิ แต่ว่าจะพึ่งดวงชะตาอย่างเดียวก็ไม่ได้ เขาเองก็ต้องไขว่คว้าด้วย อันนี้เรารู้สึกว่าเขาจะสื่อสารแน่นอนนะคะ เขาจะพูดกับคุณแน่นอน พูดว่าเออเขารู้สึกยังไงกับคุณ ขอโอกาสหรือขอช่องทางการติดต่อคุณไว้นะคะ เนี่ยคือสิ่งที่เขาจะทำอ่ะอันนี้คือคือจากที่เราเห็นเลยนะว่าเขาจะทำแบบนี้ เขาอาจจะพูดมากเรื่องราวอาจจะไม่ได้พูดทั้งหมดที่เราอ่านไป หรืออาจจะไม่ได้บอกสารภาพรักโดยตรงขนาดนั้น แต่เขาอาจจะหาช่องทางในการสื่อสารคุณไว้คราวหน้า เพื่อที่จะได้เรียนรู้ เพื่อที่จะได้แบบศึกษาดูใจกัน เพื่อจะได้พูดคุยกันเนาะ เออ เรารู้สึกว่ามันเป็นประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ชื่อเล่นชื่อจริง นามแฝง Facebook ไอ จี ของเขาหรือว่าของคุณกันนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะคะ มีตัว J มีตัว E มีตัว T มีตัว S มีตัว Z มีตัว N ค่ะ มีตัว F นะคะ Z N นะคะ แล้วก็มีตัว K เอ่อ มีวันอาทิตย์นะคะ วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ วันอังคารนะคะ ธาตุหรือราศีนะคะ จะมีอะไรบ้าง ธาตุดินกันพฤษภมังกรค่ะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม นะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประมาณนี้นะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ